เราเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเว้ย คือเราอ่ะเกลียดประกัน แล้วก็เกลียดการถูกขายประกันด้วย และเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนเนี้ยก็รู้สึกเกลียดประกันเหมือนกัน ถ้าใครตาม story IG เราก็จะพอรู้ว่าช่วงเนี้ยเรากำลังเริ่มทำอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินเว้ย แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนเกลียดประกันมากนะเว้ย แล้วก็เกลียดการถูกขายประกันมาก ด้วย culture ต่างๆที่มันปูมาทำให้เราเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ดูคลิปเนี่ยก็น่าจะเกลียดการถูกขายประกันด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาเล่าถึงเส้นทางแล้วก็มุมมองของเราว่าเฮ้ยทำไมมุมมองเราถึงได้เปลี่ยนไป แล้วเราจะแชร์มุมมองของเราว่าไอ้ที่ปรึกษาทางการเงินน่ะกับหมออ่ะมันมีความเหมือนกันความต่างกันยังไงมั่ง และสุดท้ายเราก็จะมา clarify เลยว่าไอ้เหี้ยทำไมเราถึงเกลียดการขายประกันวะ part แรกเราจะมาคุยกันว่าแล้วเราเริ่มมาทำที่ปรึกษาทางการเงินได้ยังไง ต้องออกตัวก่อนนะว่าเราเป็นคนที่ไม่อินกับการขายประกัน หรือไม่อินกับคอนเซปต์ของประกันมาก่อนเลยอะไรของมึงว่าการจ่ายเงินทิ้งไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องการเงินการลงทุน โดยเฉพาะช่วงที่บิตคอยน์มันขึ้นไปสูงๆเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงที่แบบไฟมามาก อยากลงทุนบิตคอยน์อยากเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนประมาณนี้แล้ว ก็คือระหว่างที่ศึกษาไปอ่ะเราก็ไปเจอเพจนี้เว้ยปิ้งเพจยังบิดใน IG ก็เลยเข้าไปส่อง ปรากฏว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของเพจน่าสนใจมาก เป็นการพูดเรื่องการเงิน การวางแผนการเงิน เราก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปจบที่การไป Open House ของเพจนี้ แต่พอเข้าไป Open House อ่ะสารภาพเลยว่าไปถึงพอรู้ว่าเป็นบริษัทขายประกันปุ๊บอะ Oh my god ไม่อิน ไม่ชอบเลย แบบขายประกันไปครั้งแรกจำได้ว่าประสบการณ์ไม่ค่อยโอเคเลย พอรู้ว่าเอ้ยมันขายประกันนะ ก็แบบแทบจะอยากรีบกลับก่อนเลยด้วยซ้ำตอนนั้น พอหลังจากจบ Open House ก็มีการนัดคุยกับพี่ๆรุ่นพี่ในเพจต่อ ปรากฏว่ามันก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่คอนเซปต์มันเริ่มจะทำให้เปลี่ยนแนวคิดเราเว้ย มีประมาณ2คอนเซปต์ที่ทำให้เราเริ่มเอ๊ะกับวงการนี้ว่าเอ้ยบางครั้งมันก็ make sense นะ อย่างแรกก็คือคอนเซปต์ของไอ้พีระมิดสามเหลี่ยมการเงินพอเริ่มมารู้จักตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่บริษัทประกันน่ะทำมาเพื่อขายประกันหรือเปล่า แต่พอดูเข้าไปแล้วเออคอนเซปต์มันก็โอเคนะ แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดเราเอาเงินของเราอะไปลงทุนอะไรสักอย่างให้มันงอกเงยอย่างเช่นในหุ้นในบิตคอยน์แต่ถ้าวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดต้องใช้ค่ารักษาอะไรขึ้นมา เราก็ต้องเอาเงินส่วนที่เราไปลงทุนไว้เพื่อให้มันงอกเงยออกมาใช้อยู่ดี อันนี้เป็นคอนเซปต์แรกที่ทำให้เราคิดว่าเออจริงว่ะ แต่ก็แน่นอนว่าเรายังไม่อินกับอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็น mindset ที่ทำให้เราเริ่มเอ๊ะเออมันก็จริงว่ะ เงินที่เราเอาไปลงทุนอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องถูกดึงออกมา เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุโรคร้ายแรงหรืออะไรเงี้ยคอนเซปต์อย่างที่ 2 ที่ทำให้เราเอ๊ะขึ้นมาคือตอนที่รุ่นพี่ใน เพจอะเล่าให้ฟังว่าถ้าวันเนี้ยพี่เขาเป็นอะไรไปอะพี่เขาเกษียณได้เลยพี่เขามีทุนประกันรองรับคือตอนเนี้ยถ้าเขามีชีวิตอยู่เขาอาจจะยังเกษียณไม่ได้เขาอาจจะต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมาแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าเขาเป็นอะไรไปอะเขาสามารถเกษียณได้เลยเขาสามารถเอาเงินไปปิดหนี้ต่างๆที่เขามีไปปิดหนี้อสังหาไปเป็นค่าใช้จ่ายตลอดชีวิตของเขาได้เลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันก็น่าสนใจนะมันเหมือนเป็นเบาะนิ่มๆของเราที่เราควรมีไว้ก่อนที่เราจะก้าวไปข้างหน้าคือการทำ business การลงทุนอะไรอะเราว่ามันเป็นเบาะที่น่าสนใจมากเว้ยนั่นแหละสุดท้ายพอเริ่มศึกษาไปเรื่องมันก็ค่อยๆ make sense ขึ้นเรื่อยๆก็เลยทำให้เราสุดท้ายเข้ามาสู่การเป็นอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินเว้ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าพอเราอยู่ในวงการเนี่ยมาประมาณเดือนนึงเนี่ยเราเห็นอะไรเกี่ยวกับอาชีพนี้แล้วมันมีความเหมือนความต่างยังไงกับอาชีพก่อนหน้านี้ของเราก็คือเป็นหมอแต่ว่ายังไม่ใช่หมออ่ะเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่คือหมออ่ะคนไข้จะมาโรงพยาบาลเมื่อเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพปวดหัวตัวร้อนท้องเสียตัวเหลืองน้ำหนักลดไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาหาด้วยปัญหาสุขภาพ108เลยเว้ยแล้วพอมาหาหมอคุณหมอก็ทำหน้าที่ซักประวัติตรวจร่างกายส่งตรวจเพิ่มเติม diagnosis เพื่อนำไปสู่ solution ของการรักษาได้แก่การกินยาการผ่าตัดการส่องกล้องการคีโมการใส่เฝือกอะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆคือคุณหมอเป็นคนที่เชื่อมระหว่างปัญหาที่คนไข้มีนำปัญหาที่คนไข้มีมา analyze แล้ววินิจฉัยออกมาเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาที่มีเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า concept เนี่ยมันก็เป็น concept เดียวกันกับของที่ปรึกษาทางการเงินเลยเว้ยคือคนเราอ่ะจะมาปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินก็ต่อเมื่อเขามีปัญหาเงินไม่พอใช้หนี้บัตรเครดิตกำลังจะซื้ออสังหาอยากจัดการภาษีอยากลงทุนอยากวางแผนเกษียณเกษียณแล้วเอาเงินไหนใช้เงินการศึกษาลูกเงินซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือปัญหา108ทางการเงินก็จะมาหาที่ปรึกษาทางการเงินแล้วที่ปรึกษาทางการเงินก็จะมีหน้าที่เขาเรียกว่า fact finding คือหาความจริงเกี่ยวกับลูกค้าว่าเฮ้ยเรื่องที่ลูกค้ากังวลน่ะคืออะไรจากนั้นก็ clarify เป้าหมายออกมาให้ชัดว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆมีอะไรมั่ง1 2 3 4แล้ว plan ออกมาว่าวิธีการที่จะลูกค้าจะไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะเป็นยังไงซึ่งก็จะนำไปสู่ solution ทางการเงินหลายๆแบบเลยที่มันจะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็พาลูกค้าไปถึงเป้าหมายได้กองทุนหุ้นอสังหา RMF SSF พวกลดหย่อนภาษีต่างๆประกันชีวิตกองทุนบำนาญอสังหาเพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย108เลยเว้ยพูดง่ายคือที่ปรึกษาทางการเงินน่ะเป็นคนเชื่อมระหว่างปัญหาทางการเงินไปสู่ solution ทางการเงินหรือก็คืออิสรภาพทางการเงินที่ใครๆหลายคนอยากเป็นเว้ยคนไข้ที่มาโรงพยาบาลก็เหมือนกับคนที่มาปรึกษาเรื่องการเงินโรคหรืออาการที่นำคนไข้มาโรงพยาบาลน่ะก็เหมือนกับปัญหาทางการเงินน่ะที่ทำให้ลูกค้ามาเจอที่ปรึกษาทางการเงินเว้ยยาหรือว่าการผ่าตัดแนวทางการรักษาต่างๆมันก็เหมือนกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะช่วยแก้ปัญหาทางการเงินให้ลูกค้าหมอมีหน้าที่เชื่อมปัญหาทางสุขภาพไปหา คำตอบที่จะช่วยแก้ปัญหาทางสุขภาพ แน่นอนที่ปรึกษาทางการเงินก็มีหน้าที่เชื่อมระหว่างปัญหาของลูกค้าที่มาปรึกษาเข้ากับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มันจะช่วยให้เขาไปถึงเป้าหมายได้มากขึ้น แต่ว่าในเมืองไทยอ่ะการปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินน่ะยังไม่มีค่าใช้จ่ายเว้ย ซึ่งจริงๆอ่ะต่างประเทศมันเก็บเงินกันแล้วนะ แต่ว่าในเมืองไทยอ่ะยังไม่เก็บ ไม่มีค่าใช้จ่ายจากการปรึกษา เราก็เลยมองว่าดังนั้นแล้วอ่ะ ถ้าคุณกำลังอยากเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่าง อยากลงทุน อยากอะไรทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการเงินสักอย่างอ่ะปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินเถอะครับ เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือตัวคุณเว้ย การปรึกษามันไม่ได้เสียตังค์ แล้วมันช่วยให้เรา plan การเงินออกมาได้อย่างเป็นระบบดีขึ้น จากนั้นมันก็จะมี concept ที่ 2 ที่เราตกผลึกมาจากการที่เราอยู่ทั้งสองฝั่งอีกอันนึงก็คือประกันมันก็เหมือนวัคซีนเว้ย แน่นอนมันจะมีวัคซีนพื้นฐานที่รัฐบาลให้มาอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีวัคซีนอื่นๆ พิเศษที่เราสามารถจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันต่อโรค หมายความว่าถ้าเราเกิดเป็นโรคนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ แน่นอนว่าเราจะไม่ได้ไม่เป็นโรคนั้นนะ แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราเป็นโรคนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ ผลกระทบที่มีต่อร่างกายเรามันจะเบาลงเว้ย ซึ่งมันเป็น concept เดียวกับประกันเลย มันคือการที่เรายอมเสียเงินจำนวนเล็กๆไป เพื่อในอนาคตถ้าเราเจอปัญหาด้านสุขภาพอะไรที่มันจะกระทบกับการเงินเราขึ้นมา เราได้โอนย้ายความเสี่ยงบางส่วนไปให้บริษัทประกันรับผิดชอบแล้ว ก็นั่นแหละ พอเริ่มเข้าใจพวก concept พวกเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเริ่มสนใจเว้ยว่าเชี่ยมันเป็น concept อะไรที่ make sense นะ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าที่ปรึกษาทางการเงินน่ะเขาไม่ได้มุ่งจะมาขายประกันคุณอย่างเดียวเว้ย อย่างเราอ่ะสมมุติมีคนมาปรึกษาเราแล้วบอกเฮ้ยขอซื้อประกันด้วย ยังไงก็อยากซื้อประกันด้วยเลย แน่นอนเราไม่ขายให้นะครับ แรกสุดเลยเราจะต้องทำความรู้จักคุณก่อนว่าเฮ้ยสภาพการเงินปัจจุบันของคุณเนี่ยเป็นยังไง ให้เราได้ทำหน้าที่ของเราก่อน คือการ plan ในเรื่องต่างๆ ของการเงินให้ครบ ที่ปรึกษาทางการเงินน่ะเขามีหน้าที่ยกปัญหาทางการเงินทุกอย่างที่มันอาจเกิดขึ้นในอนาคต หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วของลูกค้า ออกมาวางแผนบนโต๊ะและแก้ปัญหาไปทีละปัญหาพร้อม ๆ กันเว้ย ซึ่งอันนี้แหละมันเป็นหน้าที่หลักเลยของที่ปรึกษาทางการเงินคือรับปรึกษาและวางแผนการแก้ปัญหาทางการเงินนำมาสู่ part สุดท้ายก็คือ แล้วทำไมเราถึงเกลียดการขายประกัน อย่าว่าแต่เราเลย เราคิดว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือว่าคนไทยหลายๆคนแม่งก็เกลียดประกันเว้ยคือด้วยตัวประกัน concept มัน make sense นะเว้ยแต่ว่าวิธีการ approach ลูกค้ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ได้แก่การโทรมาขายโทรมาเล่าให้ฟังว่าประกันนี้มันดียังไง หรือว่าแม้แต่จะเป็นคนใกล้ตัวชักชวนให้ซื้อประกันนึกออกไหมถ้าเกิดอิงตามlevel of awareness งี้ปิ๊งก็คือจะมีคนที่ unaware awareness aware solution aware อะไรอย่างเงี้ยตามเนี่ยแต่ว่าคนที่มาขายประกันปัจจุบันน่ะเรารู้สึกว่าเขารีบเอา product ไปเสนอให้กับ คนที่ยังไม่มี aware ทางด้านการเงินเท่าไหร่เลยเว้ย มันก็เลยทำให้เกิดความรำคาญความไม่เข้าใจขึ้นมา ซึ่งจริงๆด้วยคอนเซปต์ของตัว product อ่ะมันเป็นเรื่องที่ make sense แต่วิธีการ approach ไปหาลูกค้ามันไม่ make sense ไง มันก็เลยเกิดเป็น culture ในปัจจุบันที่ทำให้เราแหยงกับการที่จะต้องเข้าไปคลุกคลีกับเรื่องเงิน หรือว่าเข้ามาสนใจเรื่องประกันอะไรจริงๆเนี่ยเรามองว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการไปปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินหรือว่าการไปหาตัวแทนประกันสักคนน่ะเราไม่ควรรีบขายประกันเว้ยเราไม่ควรจะเฮ้ยคุณมีเงินเท่าไหร่ให้เอามาลงกับประกัน เราว่าคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อย่างแรกที่เราควรทำคือเราควรทำความเข้าใจการเงินพื้นฐานของคนที่มาปรึกษาเราก่อนนึกออกไหมถ้าเขามีหนี้มีอะไรอยู่เราคงไม่รีบให้เขาไปซื้อประกันหรอกเราควรจัดการสภาพคล่องจัดการการเงินพื้นฐาน หน้าที่ของเราคือแนะนำลูกค้าแล้วพาลูกค้าไปสู่เป้าหมายให้ได้ ไม่ใช่เน้นแต่จะปิดเซลล์เพื่อให้ได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวเว้ยนั่นแหละก็คือสรุปว่าเราเกลียดการ approach แบบว่ามาถึงปุ๊บบอกเลยว่าเฮ้ยสินค้ามันทำอะไรได้ทำอะไรได้ แล้วว่าการ approach อย่างเงี้ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของวงการประกันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่การขายประกันอ่ะมันเป็นแค่ subset เล็ก ๆ ของการวางแผนทางการเงิน ดังนั้นแล้วเราไม่อยากใช้คำว่าเราเป็นคนขายประกันเท่าไหร่เราอยากเรียกว่าเราเป็นที่ปรึกษาทางการเงินมากกว่า เพราะว่าเรื่องของการเงินอ่ะมันถูกครอบคลุมไปด้วยหลาย ๆ เรื่องมากเลย การวางแผนเกษียณการวางแผนค่าใช้จ่าย การลงทุนอสังหา การดูแลร่างกาย การวางแผนการศึกษาบุตร108อย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรวางแผนจัดการเรื่องพวกนี้ เรารู้สึกจริง ๆ มันควรเป็นเนื้อหาที่เอาไปสอนตั้งแต่ม.ปลายด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้จริงในโลกของความเป็นจริงที่เราทำงาน วิธีการทำรายรับรายจ่ายแบบย้อนหลังอะแบบว่าได้เงินมาก็จด ใช้อะไรไปก็จด เรารู้สึกอย่างนั้นอ่ะมันได้แค่จดสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันไม่ได้ plan ไปข้างหน้าเว้ยนั่นแหละมันเป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาทางการเงินที่จะต้องพาลูกค้ามองไปถึงข้างหน้า วางแผนการเงินไปถึงข้างหน้า เพื่อไม่ให้เขาเป็นอะไรไประหว่างทาง หรือในอนาคตถ้าจะเจอปัญหาอะไร เราจะได้เริ่มแก้ไขตั้งแต่ปัจจุบัน นี่ก็คือโดยสรุปประมาณนี้ ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่เราจะมาเล่าถึงเส้นทางของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของเรา เราอาจจะเอาเคสของคนที่มาปรึกษาเรามาเล่าลงช่องนี้ เพราะเราคิดว่าความรู้ทางการเงินอ่ะมันเป็นความรู้ที่ทุกคนควรมี มันเป็นความรู้ที่ควรสอนตั้งแต่ม.ปลาย ไม่ใช่ให้เราเข้ามาเจอโลกของความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องจัดการเงินกับเราไง สุดท้ายอาจจะต้องเป็นหนี้หรือใช้เงินเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออยากปรึกษาอะไรเราก็ทักมาได้ใน IG เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปละบาย